ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแม่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกบัวแบบนี้นะคะ จากลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ในการทำกันนะคะ ก็จะมี ลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ แล้วก็เหรียญบาท กรรไกร เทปใส วิธีทำนะคะ ก็นำลอตเตอรี่นะคะ2แผ่น มาติดสกอตเทปนะคะ ติดเทปใส นี่นะคะ เมื่อติดเทปใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ลอตเตอรี่2แผ่นนะคะ ประกบกันแบบนี้ จากนั้นก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็พับ ถึงกลาง แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ รีดให้เป็นรอยพับ แล้วก็เปิดออกมาพับอีกด้านหนึ่งนะคะ พับอีกมุมหนึ่ง ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะตั้ง แล้วก็พับ เข้ามาแบบนี้ นะคะ ทั้งสองด้าน นี่นะคะ ก็จะอยู่รูปแบบนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยม เราก็จะใส่ เหรียญนะคะ ใส่เหรียญเข้าไป ด้านในแบบนี้ แล้วก็จะพับปลายนะคะ ทางด้าน ซ้ายขึ้นไป ด้านบน ด้านขวาก็พับขึ้นไป เมื่อด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็พับเหมือนเดิม พับขึ้นไปด้านบน นี่นะคะ จะได้ลักษณะนี้ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็เขย่า เหรียญนะคะ ให้ลงไปทางด้านล่าง แล้วเราก็จะพับ นะคะ พับทางด้านซ้ายมา เขย่าเหรียญให้ไปอยู่ด้านอีกด้านไปอยู่หนึ่งข้างนะคะ ข้างนี้เราก็พับมาทางด้านนี้ให้เป็นแบบนี้นะคะ และอีกด้านหนึ่ง เราก็พลิกมาแล้วเราก็พับ ให้มันอยู่ทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ ต่อไป ก็จะพับ ลักษณะนี้นะคะ ทั้งสองด้าน พลิกกลับนะคะ แล้วก็เขย่าเหรียญ ให้มาอยู่ตรงกลาง แล้วก็พับ ลงมาเหมือนเดิม นี่นะคะ ทั้งสองด้านก็จะอยู่แบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะสอด ด้านซ้ายนะคะ เข้าไปในช่อง ทางด้านขวาสอดเข้าไป แล้วก็จะใช้ เทปใสนะคะ ติดลงไปเพื่อจะ กันหลุดนะคะ ติดลงไป อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ สอดเข้าไป ในช่อง ก็ติด เทปใส นี่นะคะ เมื่อติดเทปใสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดึงให้อยู่ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ เป่าลมเข้าไปนะคะ ในช่องนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อเป่าลมเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่ลักษณะนี้ ต่อไปเราก็จะทำกลีบดอกนะคะ พับลงมา ทั้ง4ด้านนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับ เหรียญโปรยทานดอกบัวนะคะทำจากลอตเตอรี่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ